<laughs> ฮัลโหล <laughs> ทำอะไรวะน่ะ ทะเบียนก็พังให้ตายสิใส่ก่อน พี่จะทิศขวาหรือว่าจะทิศซ้าย โอ้อย่างสูง ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย นั่งกันอย่างนี้เลยนะเยี่ยม อ้าวชิดซ้ายไว้ ฮัลโหล โอ้ย yeah so cute so cute ป้าแม่งพยักหน้าใส่อีกอย่างนี้ก็ได้เหรอ ฮัลโหล อ๋อได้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 เจ้าที
ถ้าอย่างเงี้ยกะได้แต่มันกะไม่ได้
เมื่อกี้มองไม่ตรงใช่ไหม
เอียงตัวจะเอียง
เอ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ขี่ทะลุไปได้ไหมนะพี่ย้อนไม่ได้ใช่ไหม
มันต้องแอบไปอะ
แอบไป <laughs> ไปทางเดิมดีกว่า โอ้ เอ้ยขี้เกียจอึ๊บ อึ๊บ เย้ เอ้ยนก เฮ้ยเซ็งๆจังเลย อะไรวะเข้านี้ไม่ได้เหรอ เข้าได้ดิ อะไรนะมันเข้าไม่ได้อ่ะ ดู ไอ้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  ทำไมมองอย่างนั้น ถ่ายรูปซะหน่อย เย้ โทรศัพท์ เยี่ยม เฮ้ยกดดิเยี่ยมเยี่ยเฮ้ยไม่ติดรถ เยี่ย เยี่ยม เดี๋ยวมาส่งของแป๊บหนึ่ง พี่ครับฝากให้พี่ชื่อ X ใช่ไหมมีใช่ไหม โอเค ฮัลโหล พี่ครับ สวัสดีครับหน้าตาสะสวยนะ มาส่งของ แม่บ้านเขาไปไหนอะ แม่บ้านที่ชื่อสมศรีไปไหนอะ ฮะ อยู่ข้างในเหรอ โอ้ยไม่โกนหนวดโกนเขาซะหน่อยแล้วเหรอ นี่ สะบัดผมแล้วบอกฉันสวยดิฉันสวยฉันสวย <laughs> ป้าครับป้าครับป้าสมศรีครับ สมชายมาหาครับป้าสมศรีครับป้าไม่อยู่ เฮ้ย ล้มนะเฮ้ย วู้ แม่ ป้าสมศรีไม่เจอ ไปทางนู้นแม่งต้องมีตำรวจแน่เลย โอ้ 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 โอ้ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ โอ้ ขอขึ้นเลยสมปอง สมปองทำอย่างนี้สมชายเซ็งเดี๋ยวนะพูดเล่น ลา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  มันนานเท่าไรแล้ว จิ๊บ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  เยี่ยมเธอเก่ง โคตรคิ้วเลยสมศรี โอ้ย ทำไมเบี่ยงมาขนาดนี้ คณะสมศรี นะครับเมื่อกี้คณะสมศรีปิ้นมันจะปิ้นทำไมวะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ถ่ายรูป มาทางนี้เนี่ยพี่ สมหมายแม่งเข้าผิดทองเอ้ยผิดทางซะละ ผิดทอง
ลองขี่ได้ไหม
อ่ะพี่ ได้เอาเลย
อันนี้ สตาร์ทได้ป่ะ
ไปพี่